ครับ โรงเรียนบ้านคำหมีหนองคา ใส่ใส่ยังไหนครับ อันนี้ คุณมือมีมีนักเรียนบ่
ตรงนี้ยุบแล้วครับ
ยุบ
ยุบยุบ
แผ่นดินยุบหรือจะไหน
ยุบโรงเรียนครับ
ยุบโรงเรียนอ๋อครับ
บ่มีแล้วเหลือแต่อดีต
โอ้ยคุณ เดี๋ยวไอ้ฝ่ายเบิ่งจะเข้า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเก่าๆนี่อีหยังนี่ครับ
พูดเบิ่งสนามฟุตบอล ไปเบิ่งเสาโกกันน่ะ
<laughs>
สนามเป๊ปลีกบ่พอ
บ้าบักยางคักๆ มาครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ สนามฟุตบอล บรรยากาศ บ้านป่าขาดอนพี่น้อง อันข้างๆก็เป็นป่าบักยางนี่นี่
ยอด ครับนี่ฮอดจานดาวเทียม แต่บ่ได้ใช้ประโยชน์แล้วครับ
เบื้องอาคารกับอาคารอาคารเรียน อันนี้อาคารเรียนสองชั้นนะครับ
ตัวนี้ค่อยๆขึ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆอยู่มันขึ้นมาได้ก็ล็อกไปครับ
โอ้โหเพิ่นเพิ่นอ้อมหัวไว้
ครับเป็นย่านคนไปที่นั่งดอก
ลอย
นี่กระจกไม่ไหม บ่ได้บ่ได้ใช้ประโยชน์นะครับต่อบ่ได้เราก็ล็อกไว้ นี่นี่นี่ครับประวัติประวัติ สองหาสองสามจักปี
หกสามก็
ยี่สิบกว่าวะ
หกสามสองสามมันก็ เฮ้ยเท่าไหร่ จะปี
สามสามสิบเก้า สามสิบหกจักปีวะ
สามสิบเก้าใช่สองห้าหกสามกับสองห้า สองห้าหกหกสามสองห้าสองสามกับสองห้าหกสามสามสิบปี
สามสิบกว่าสามสิบปี
สามสิบปีเฮ้ย
แม่นบ่
สองสี่
สี่สิบ
สี่สิบปีดิ
สี่สิบปี
เออ
นี่แข่งงามของแท้แล้วนี่ แต่ว่าถือจอไข่แดงแล้ว นี่ยังไม่ไหม้อยู่เลยนี่มันมีสนามนักเรียน
โอ้ยซ้ำของถิ่มเนาะ
ตาเสียดายครับ ใส่ได้ด้วยนี่ใส่ได้ด้วยนี่
ใส่ได้แล้วกำลังเอามาวาง โอ้ย
เนี่ยไม่ไหม้เลยครับ เดี๋ยวสิลองเรียนได้เบิ่ง
โอ้คือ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 
เอาไม่ไม่ เออแอลดี
เสียแอวด้วย
นี่เรียนได้เรียนได้ครับ เรียนได้เยอะดิ
โอ้ยมันโอเคก็ดีนี่
ของเรียน ครับ
เสียดายเนาะ
ครับคุณสนามนักเรียนตะพูนก็ยังไม่ไหม้กันนี่
ใส่ใส่ใส่
ข้างหลังนี่
โอ้ โอ้ฝุ่นต้นหมกท่านที่ต้นนี้
ตัวของท่านครับ
โอ้ฝุ่นพี่เนาะ มันยางมันยางหน่อย
เออ
มัน
สนามนักเรียนยังไม่ไหม้อยู่ลงไม่ไหม้เลยนะมอเตอร์ไซค์ยังไม่ไหม้อยู่เลย
โอ้โห
น่าเสียดายครับ อืม ก็ถอดเข้าไป ไปที่บ้านเดี๋ยวนะ
มันต้องไปไป สวนสาธารณะหมองไม่นะ
ไปที่บ้าน เนี่ยมอเตอร์ไซค์ยังซื้อมาใหม่ๆเลยครับ
เออ อันนี้คืองบประมาณของ กระทรวงศึกษาด้วยเนาะ โอ้ยังโยกได้เลย โอ้ แสดงว่าส่วนล่างดี
ไม่ไม่ไม่ได้ ถึงครับ
อืม จะได้จะได้แนวนี้
นี่นี่ วันนี้สนามนี่เคยเฮ็ดประปามาทอดแล้วเฮ็ดสนามอยู่ครับสนามตะกร้อ ประเทศคอนกรีต ได้อยู่
อาคารเรียนกับสองสัตว์